Run away, nothing to say, but I simply can't let you go. Can't let you go.
เอาเลยครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนการต่อเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับผมสำหรับการเล่นเกม FreeFire ก่อนอื่นแอปที่จำเป็นจะต้องมีก็ต้องมีแอปเจ้าตัวนี้ครับ ตัวเจ้าปลาหมึก มันไม่ออก แล้วก็เกม Free Fire นะครับผม แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีต่อกันเลยนะครับผม เอาละครับผมเรามาต่อกันเลย สายที่จำเป็นจะต้องมีก็สายนี้ครับ OTG Micro USB นะครับ ซึ่ง จะเป็นสายแยกออกมา 3 ตัวอย่างนี้นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยเราต่อสายคีย์บอร์ดเข้าไป แล้วก็ ต่อสายเมาส์นะครับผม เดี๋ยวผมไปดึงเอาจากโน้ตบุ๊กก่อนครับ แล้วก็ต่อ สายเมาส์เข้าไปนะครับผม ต่อไม่ได้ครับมือเดียว เดี๋ยวผมขอต่อ สายก่อนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับหน้าจอมือถือกันอีกครั้งนะครับผม เมื่อเราต่อสาย OTG เข้ากับ เมาส์และคีย์บอร์ดนะครับผม ก็สามารถเอามาต่อเข้ากับมือถือได้เลยนะครับผม ก็มากด เดี๋ยวผมขอต่อ สาย OTG กับมือถือก่อนครับผม เมื่อเราต่อเสร็จก็มาที่ การตั้งค่านะครับผม สำหรับใครมีตรงนี้นะผม OTG ก็มาที่ OTG นะผม จากมันเป็นปิดเราก็กดเป็นเปิดนะผม เมื่อเราเปิดไฟคีย์บอร์ดและเมาส์ก็จะขึ้นนะผม เดี๋ยวผมเอาให้ดู ก็ประมาณนี้นะผม อันนี้นะครับผม เมื่อเราต่อเสร็จก็มาเข้ามาที่โปรแกรมไอ้เจ้าปลาหมึกเนี่ยครับ ก็รอครับผม ก็ตอนแรกมันจะไม่มีนะผม พวกเกมพวกนี้ตอนโหลดมาใหม่ๆ ให้เรากดบวกไปนะครับผม ก็มาเลื่อนมาเพิ่มนะผม จะเพิ่มเกมไหนเข้าก็ตามสบายเลยครับผม ก็เมื่อเราเพิ่มเกม Free Fire เข้ามาก็กดเข้าไปที่เกม Free Fire นะครับ ก็กดอนุญาต สามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับผม ทุกเกมที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น PUBG หรือเกม Call of Duty นะครับผม สามารถเอาไปตั้งค่ากันเล่นได้นะครับผม เรากดเข้าไปใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับผม เราต้องดูโฆษณาครับผม
ได้เวลา Midnight Brand Flash Sale นำขบวนสินค้าแบรนด์
ขอลดเสียง เราต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ จึงจะเข้าโปรแกรมมันได้ ก็กาวไปเลย แล้วก็ไม่สนใจครับ แล้วก็คลิกเข้าตัวเกมใหม่ อ้าว เข้าแล้วนะครับ ก็ รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ผมขอบะ ก็เข้ามาอยู่กับหน้าเกมนะครับผม ก็เลื่อนเมาส์ มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการเซตปุ่มนะครับผม ก็คนอื่นเข้ามาตั้งค่า การออก มาที่ควบคุมนะครับผม ซึ่งเป็น อันนี้นะครับผม มาการตั้งค่าปุ่มแล้วก็คลิกมา ตรงนี้นะครับผม ซึ่งการเป็นการเซตปุ่มนะครับผม จะใช้ปุ่มไหน ปุ่มนี้ซึ่ง วิ่งผมก็ใช้เป็นปุ่ม ชิปนะครับผม คลิกไปหนึ่งทีแล้วก็กดปุ่มนะครับผม ใครจะเพิ่มปุ่มก็ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เราจะ เอาเป็นปุ่มไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะผม ซึ่งปุ่มนี้ผมจะเอาเป็นปุ่ม เลข 5ก็แล้วกันนะครับ เลข 5ก็โอเคครับผม ก็มาตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นความ ของปุ่มนะครับผม ความ นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นความไวของเมาส์นะผม ปรับแนะนำให้ปรับ0 นี่ก็เป็นตัวซ่อนเมาส์นะผม ให้ เอาเป็นตัว E นะผม ใกล้มือดี ก็ การเซตปุ่มก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม สามารถกันเซตกันได้ตามถนัดเลยนะครับ ก็กด ถูกต้องไปครับผมแล้วก็บันทึก มาครับ เข้าไปดูตัวเกมกัน เข้าไปเล่นเกมกันครับ ไม่ใช่ตัวเกม ก็กด เริ่มเกมไป กดตัว E ครับ เพื่อซ่อนเมาส์ ก็ เล่นได้นะครับผม ก็ใครที่เป็นตัวเมาส์ขึ้นอย่างนี้ก็ให้กดตัว E นะครับผม ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก เมื่อโดนตัว E ครับ ก็เมาส์ก็อาจจะมีร้อนนะครับผม ก็ให้กดตัว E เพื่อรีเซ็ตนะครับผม ก็จะมีร้อนมากบ้างนะครับ เหมือนในคอมก็มีร้อนเหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบ เอาไหม ก็เป็นว่าคลิปนี้ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม กดแชร์ด้วยครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอลาตัวกันไปก่อน สวัสดีครับ